เอาละทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Kingdom Rush Alliance เนาะและในวันนี้เราก็มากับ stage ใหม่กันดีกว่า เอาละเรามาดูกันดีกว่านะว่ามันจะยากหรือเปล่าสำหรับที่ stage ที่เก้าเนาะทุกคน Wicked Crossing อืมแค่ชื่อก็เท่แล้วไปเราไปลุยกันดีกว่า โอ้ ทางเข้าสองทางอีกแล้ว แล้วก็มีอะไร something ด้วย ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องมีอะไรแน่เลย โอเค เรามีฮีโร่ตัวใหม่มาเนาะชื่อว่ากริมสันเดี๋ยวให้มันไปตรงนี้ เฮ้ย เดินเร็วดีเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ตรงนี้ อืม ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเวทเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบาริสต้า ตรงนี้บาริสต้าอันนี้นี่ อันนี้ก็เวท อันนี้ก็บาริสต้า แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อัพ Power Archer เนาะ โอเค มันเต็มหมดเรียบร้อยแล้ว ไป เริ่ม wave let's go ข้างล่างนี่เป็นอะไรวะเดี๋ยวสลับกันดีกว่า นี่ เอ้ย ไม่ต้องสลับหรอก ให้มันสู้ดีกว่า เอาเวล อืม เออ เออ แดกแม่งเลย ตัวตรงนี้เราก็น่าจะ โอ้ เป็นตัวใหญ่มาวะคิดถูกเลยที่เราเอาบน เฮ้ย ตรงนี้ ก็อัปเกรดตรงนี้อ่าโอเค มันเข้าไม่ได้ตรงนี้ ไปเริ่ม เรื่อยๆเรื่อยๆกริมสันจะตาย เฮ้ย เสียงโคตรเท่เมื่อกี้ It's more than time ยิง ยิง ข้างล่างมาว่ะ แมงมุมไม่แม่งแรงนะเนี่ย ดูดิ เหี้ยมันกัดแรงนะเนี่ยทำเป็นเล่น เออ โอเค กันได้อยู่ อืม อัปเกรด ลงไปข้างล่างเลยเพื่อน เออ สู้มัน เออ นั่นแหละ ตรงนี้ Dark Shadow ปุ๊บเออตัวอะไรอ่ะ หืม บาวไนแมร์มีเกราะเยอะ อืม โอเค ถ้าเกิดเกราะแตกปุ๊บก็จะกลับเป็นร่าง Nightmare เหมือนเดิม โอเค โอเค ถ้าให้เปรียบเทียบแม่งก็คือคาบุโตะที่แม่ง cut off
Cast off.
<laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่ดี อุ๊บเฮ้ยเกราะแม่ง cut off แล้ว โอเค กดไปใหม่เลย อ๋อ ถ้าไม่เกิดอยู่ตรงกลางลูกตาเนี่ยมันก็จะรับเกราะ ดูดิ เอ้า ไม่เหรอสงสัยต้องเป็นลูกตาตอนมันเรืองแสงแน่เลย เพราะเห็นมันเรืองแสงอยู่เมื่อกี้ ผมว่าตรงนี้เราเป็นในนี่ดีกว่า ขั้นสุดท้ายเลยเนาะ Royal Archer คริมสันขึ้นบน ไปเลยเพื่อน ฝากกันด้วย อีกตัวหนึ่งเอ้ย ใช้นี่ดีกว่า อย่าให้มันเข้า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ยิงตรงนี้ อืมทำ damage ตรงนี้เราจะอัพเป็นอะไรดีวะเนี่ย ดีแล้วกัน ให้มันง้างจะได้แรงแรงๆเฮ้ยแมงมุมเหรอยี่แมงมุมแป๊บนึง ตรงนี้ โอเค เกียร์บัตร ตรงนี้ตัวบิน เดี๋ยวเราต้องเอากริมสันลงล่างเลยเนี่ยถ้างั้นอะ ขึ้นบน อัปเกรด โอเค บ่อ แล้วตรงนี้ วางไม่ได้วะเนี่ย ถ้าวางได้นี่น่าเจ๋งเลยปะกด wave เลย ข้างล่างนี่เหมือนจะต้องเป็นศึกหนักเลยเนี่ย เพราะแมงมุมตัวหนึ่งนี่ก็เลือดเยอะมากเลยสองร้อยเนี่ย โอเค ตายยัง ตัวพองแล้วนั่นแหละ โอเค ให้มันทะเลาะกับแมงมุม เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าต้องไปสกัดให้มันในนี่เหรอ ให้มัน warp มาเลย สวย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดไหนต่อดีวะเนี่ย เดี๋ยวอัพตรงนี้ดีกว่าร้อยยี่สิบไม่ได้ยิงโดนเยอะหน่อย เอาละอือ wave ใหม่มาแล้ว let's go boy เอ่ออัพอะไรดีวะเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราอัพ Ballista Outpost ดีกว่า เราอัพเป็นขั้นสามดีกว่า Ballista Outpost ก็ได้แล้ว นี่ไง ตัวอะไรวะเนี่ย เอ่อ Shackler เหรอ มีเกราะกันเวทระดับกลาง สามารถหยุดป้อมได้ด้วยการใช้ spell ของมัน เมื่อตอน อ๋อ ถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อย มันจะทำการหยุดป้อม โอเค กูเข้าใจแล้ว กันเวทนั้นกริมสันไปเลยเพื่อน จัดการมันซะ กริมสันสู้มัน เออ เออกริมสันเราไหวเยอะละ เดี๋ยวเราให้เวสเปอร์มาตรงนี้ดีกว่า ย้ายมาสู้ ก็ตรงนี้เหมาะเลยเนี่ย อืมฟอร์ อืม เออมันใกล้ตายแล้ว โอ้โหโอ้โหแรงแล้วเนี่ย จะได้เลยกริมสันมันเก่งมาก เอื้อ เอาเฮียไม่ กูไม่ได้สร้าง ขายทิ้งเลยนั่น กูไม่ได้สร้างเลยที่ซ้ำเมื่อกี้ เงินกู เราอัพดีดีกว่า นี่ คาราแม่งหนักกว่าข้างบนอีกตรงนี้ โอเค สวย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 คริมสันไปบน กูจะไม่ยอมให้แม่ง cut off เด็ดขาด ใส่เกราะ เฮ้ย ไอตัวกายล่างมาเฮียเฮ้ย ไม่แต่เฮนชิน ไม่แต่เฮนชิน เกือบแล้วไงปดักไซโดไปขวาง ไม่นะเอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อัปเกรด ให้มันเข้าโหมดเนี่ย ไม่อยากให้มันเข้าโหมดนี้เลย เสีย อ่ะ ปล่อยบ่อพิษ ทีนี้มันก็โดนไปซะ เออโคตรแรง เฮ้ย มันเห็นชินแล้ว ไม่ มันเห็นชิน อีกตัวหนึ่ง โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว อันนี้แย่จริง ลงมาเลยเพื่อน คุณต้องใช้มึงก่อน มากันล่างที แม่งเอ้ย อย่างเยอะเลย ตัวใหญ่เนี่ย คริมสันไม่น่าไหวด้วย โอ้ยข้างบนไหวปะวะ สวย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบค่ายนี่ โอ้มันล็อกป้อมไอ้เวน ตายอะมึง เออ เกือบแล้ว เฮ้ย เออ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 มันจะเข้า เออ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 เฮ้ยหลุดสองตัว หลุดตัวหนึ่งไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้ว บายถอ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 ยทางไหนดีกว่าวะ ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ไม่เสี่ยงกว่าอีก เออข้างบนนี้เหรอ อ่ะ ตรงนี้ เออ เออ ไหวอยู่ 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 เดี๋ยวข้างหลังให้นั่นรับเอาไป โอ้ยคริมสัน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห buff ขนาดนี้ โอ้โห โตปะเนี่ย อ่ะ อัพก่อน เออเออเออนี่คริมสันไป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  โอ้ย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 เยอะแล้วเนี่ย เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นี่คือไม่ได้ ได้อยู่คือไม่ได้ ได้อยู่คือไม่ได้ อะไรเกิดอะไร เอ้ยมันยังมีท้ายอีกเหรอ เออ ข้างล่างไหวเฉยบ้าบอ เฮียไม่ได้เชื่อแป๊บนึงกิมสันรอมึงเริ่มมึงเต็มก่อนเดี๋ยวกูจะส่งไปข้างบนเออกิมสันสู้เขากิมสัน ช่วยกูด้วยสวยกิมสันมึงเก่งมาก กูจะให้ระวังเป็น ลามิกชามหนึ่งคุ้มกันเวสเปอร์เวสเปอร์กูจะตายแล้วโอเค ได้อยู่ตรงนี้ลงบ่อเลย ให้มันโดนในนั่นของไอ้กริมสัน โอเคเดี๋ยวตรงนี้อัพเรียบร้อยอัพเรียบร้อยเอ้ยตรงนี้ยังไม่อัพ เดี๋ยวต้องอัพสองร้อยเจ็ดสิบห้าก่อนป่ะไอ้นี่มันกันเวทปะเนี่ย ไม่กันโว้โว้โว้ข้างล่างอะไรวะเนี่ย โอเคกิมสันหมดหน้าที่มึงแล้วลงล่างเลย อัพเวทดีกว่า ตรงนี้ ลงไปอย่าล็อกป้อมไม่ให้ล็อก เออนั่นแหละ เฮ้ย ไอ้เวน ทุกคน อ้าวเกือบแล้ว โอ้เกือบ เฮ้ยลากมา อย่าแล้วกันก่อนเดี๋ยวเวสเปอร์เพื่อนช่วยกูก่อน ไม่ได้แล้ว เฮ้ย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 อัพนี่น่าจะ work เลย แบบ work สุดๆมาอืมฉีดแม่งตายเลย อืมอย่าเห็นชิ้นมึงอะได้อยู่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 สวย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  จะอยู่เวสเปอร์ไว้ใจมึงเพื่อน อืมฉีดครึ่งหลอดเดี๋ยวต้องอัพสองร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยของทุกคน และหัวใจกูด้วย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
ผมว่าแล้วอันนี้อันนี้น่าจะบอกใช้ข้างไหนดีวะเนี่ยเอออันนี้ดีกว่าไออันนี้ดีกว่าอันนี้นี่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  โอเคโอเค เออเดี๋ยวนะเราจะอัพอันนี้อ่าโอเคมาขึ้นแนวหน้ามาเลยไหวแล้วพลังก็ตึงมือจัดเลย เออ เออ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  ลุ้นมากอย่าให้พลาดินแม่งโดนแดก ขอร้อง แอก บายพลาดินโก อันนี้อัพไปมันก็ดูเหมือนจะไม่คุ้มเท่าไหร่วะเดี๋ยวเราอัพแค่ไว้รอบเดียวแล้วอ่ะ เอ้ยมันอันนี้อัพคุ้มไหมเนี่ยถ้าเกิดมีอีกป้อมนึง ได้อยู่แต่มันก็แค่จบ wave แล้วโว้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 พวกมึงเกินไปละไอ้พวกตัวไล่เวทเนี่ย อืมโดนโดนโดนตายหมด ปูผมนี่แน่ ผมว่าตรงนี้นะอัพสองร้อยเนี่ย ไปเลยระเบิดขยะ ปุ้ง เอ้าไม่โดนไอ้เหี้ยดูว่ามันจะปล่อยทางนี้เดี๋ยวเราอัพไปในนี้นั้น อืมมันไอ้ถ้าเกิดเราอัพไปตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับเออเป็นจักรนอตตัวหนึ่งนะอ้าวกริมสันกูตายแล้ว ไม่ แค่แขนให้เบอร์กริมสัน เลย ไม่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  การมัน อืมอืมอืม อืมอืมอืมเอ้ยยังไม่จะกิน ไม่จะกิน ไม่จะกิน ไม่ให้กินหรอกเว้ย โดนฉีดเข้าไป โอเค สวย สวย มาตาย มาเวน มันเข้ามาเลย ตรงนี้เยอะมาก โดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยอันตรายสุดๆ โดนแทงไป จึกจึกจึก โอเค ตรงนี้ปลูผม อืม โดนไป ตรงนี้อัพอีก โอเค ตรงไหนอัพอีกวะ นี่ดีกว่าเพิ่ม damage ตีให้ตายเลย ตรงนี้อัพอีก อืม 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 นัวจัด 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 ดีแล้ว Paladin ไปฮิวไปฮิว ไปตรงนี้กันไหวแล้ว ตรงนี้กันไหวแล้ว แต่ข้างบนนี่ประเด็น เออ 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 Paladin อ่ะ อัพ damage อีก เต็มแล้วเนี่ย โอเค เออ ได้อยู่ ไป Paladin การมัน ลงบ่อเลย ตรงนั้นแหละ perfect แล้วก็จิ้มเออแหละ สวย เดี๋ยวก็ลง อืมเกือบตายแล้วมึงอ่ะ เอ้ย เอ้ย ตาย เออ หายไป เออ โอเค Paladin ตรงนี้ดีแล้ว อืม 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 ตาย นั่นแหละ เอ้ย วู้โคตรหรือโคตรเจ๋ง เอาละ ได้เลยครับว่าเนี่ยด่านนี้ โอเค ได้ฮีโร่ตัวใหม่กับป้อมใหม่เนาะเนี่ยป้อมอะไรวะเนี่ย เหมือนกับพ่นเหมือนกับปืนพ่นไฟเลย เอาละ ไหนดูซิมันจะไปถึง stage ไหน อืม ไปตรงไหนกันนะ โอเค ไปจบตรงหน้าวิหารตรงนี้สินะ เอาละทุกคน เป็นยังไงบ้างกับคลิป kingdomrush Alliance part นี้นะ part นี้นี่ทำผมตื่นเต้นอยู่แล้วเนี่ย แบบ ไม่เคยได้เล่นแบบอะไรเสี่ยงๆแบบนี้วางป้อมน้อยๆนะ นานๆจะเล่นแบบนี้ แต่เล่นแบบนี้ก็สนุกดี ถ้าวางป้อมเยอะมันก็อาจจะดูง่ายเกินเนาะ เอาละยังไงก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub ต้นไคแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ นี่ครั้งนี้ผมไม่พูดติดแล้วฮะ โอเค ทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย เล่นเกมให้สนุกนะครับเพื่อนๆ
神っぽいな。もういいぜもういいぜそれもいいぜもういいぜ逆に興奮してきたな。